คุณอนุทินประกาศแล้วว่าถ้าผม comeback กลับมาก็จะไม่มีวันเปิดด่าน จะปิดด่านถาวรตามที่ประชาชนมอบหมายงานมาให้ นั่นหมายความว่าคุณอนุทินต้องกลับไปเป็นนายกนะ และนอกจากที่จะรับฉันทามติพี่น้องประชาชนคนไทยว่าไม่ต้องการให้เปิดด่านเขมรเนี่ย ให้ปิดถาวรไปเลย ซึ่งคุณอนุทินได้สัญญากับประชาคมไทยไว้แล้ว มีฟุตปรินท์เรียบร้อย คุณอนุทินพูดไปแล้ว และที่สำคัญนอกจากจะปิดด่านถาวรคือไม่เปิดอีกเลย อนุทินยังย้ำว่าจะกอดคอกับกองทัพแล้วจะเดินหน้าปกป้องอธิปไตยไปพร้อมๆกัน คือทุกอย่างไม่ใช่พูดเอามัน แต่ทุกอย่างมันเป็นคำสัญญาของคุณอนุทินที่ได้ให้สัญญากับประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าเราจะปิดด่านถาวร อย่างน้อยๆคุณอนุทินก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าพูดเรื่องพวกนี้ออกมา ฉะนั้นก็จะรอดู เรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ที่ทุกคนเนี่ยตั้งอกตั้งใจรอดูเลยว่า จริงหรือเปล่าว่าจีนแม่งเอาอีกแล้ว จีนไปเอาเรดาร์ที่ไปอยู่ตรงท่าเรือเลียมเรดาร์ที่สังเกตสังกาเครื่องบิน stealth เรดาร์ YLC รุ่น 8E ซึ่งสามารถตรวจจับเครื่องบินล่องหนได้ในระยะ 500 กิโลเมตร และที่สำคัญ มันไม่ได้จับแค่เครื่องบินล่องหนได้ แต่มันยังสามารถจับขีปนาวุธที่อยู่ในรัศมี 700 กิโลเมตร วันนี้เขมรเปิดเอาออกมากลางบานพับเหมือนแผงโซล่าเซลล์ หมุนยกขึ้นหมุนโชว์ไปโชว์มาโชว์ไปโชว์มาอยู่อย่างเงี้ย พอโชว์เสร็จโอ้โหคนไทยตกใจเอาแล้วจีน แล้วมันเป็นของจีนจริงๆ แล้วมันอยู่ในท่าเรือเลียมจริงๆไอ้คลิปนี้เป็นคลิปจริงไม่มีการใช้ AI ไม่ได้ตัดต่อ เป็นของจีนจริงๆครับ แต่ถ้าเกิดคุณสังเกตให้ดีเนี่ยคุณจะรู้ว่าไอ้ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงเรดาร์เนี่ย มันมีอยู่ทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วของท่าเรือเลียมไอ้เรื่องของขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเรื่องเรดาร์ป้องกันภัยทางอากาศจีนเขาลงทุนลงทำอยู่แล้วแต่วันนี้เขมรเขาว่างไงเขาเสือกเอากุญแจมาสตาร์ทเล่นแล้วก็เปิดขึ้นมาโชว์ เอามาขู่เสียมในเมื่อ PSL 03 เอามาขู่เราไม่ได้วันนี้แม่งเปิดเรดาร์มาโชว์เลยบอกเฮ้ย F16 พวกเสียมไม่ได้ล่องหนนะเว้ย เขมรเริ่มขู่เราแล้วว่าเขามีของดีอยู่เหมือนกันเสียมกลัวยัง เสียมนั่งพินั่งกอดอกนั่งมองอ่ะพูดต่อไปพูดต่อไป ก็นี่ไงที่พูดอยู่เนี่ยเสียมกลัวยัง เดี๋ยวก่อนเขมรจะให้เสียมกลัวตอนไหนหรือจะให้กลัวตรงไหนว่ามา ก็นี่ไงเราตรวจจับได้หมดไงอ๋อ ไม่กลัว ฮะ เสียมึงไม่กลัวเหรอไม่กลัว นี่กูตรวจจับขีปนาวุธมึงยิงจากฝั่งไทยมาดีทีวันมึงยิงมากูเห็นนะบอก ไม่กลัว เขมรเครียดเลยมีเรดาร์ดีขนาดนี้เสือกไม่กลัวเพราะอะไรเฮีย มึงตรวจจับกูได้ใช่ไหม ตรวจจับได้ไงเห็นหมดเลยอะ เครื่องบิน F16 กิฟเพนกูเห็นหมดนะ แล้วทำไมมึงไม่กลัว ก็จะไปกลัวทำไมมึงเห็นก็เห็นดิ แล้วไงต่ออ่ะ เอาแล้วมึงมีปืนเหี้ยมายิงใส่กูอ่ะ อ๋อ มิน่าทำไมเสียมถึงไม่กลัวเรา เราไม่มีปืนยิงใส่จริงด้วยเราได้แต่ดูนั่นแหละนะที่เสียมไม่กลัว ให้มึงมีเครื่องยิงจรวด จากพื้นสู่อากาศเนี่ย มึงก็ยิงสูงไม่เกิน15กิโลเมตร ไม่เกิน15กิโลเมตรหรือ10กิโลเมตร แต่ F16 กูกิฟเพนกูเนี่ยบินถึงเฉียดเฉียด 70,000 ฟุต บินเฉียดเฉียด 70,000 ฟุตไอ้ที่เขาบินมาต่ำๆแล้วทิ้งระเบิดใส่มึงอ่ะมึงอย่าคิดว่า F16 กิฟเพนบ้านกูต้องบินต่ำๆแล้วมาทิ้งมึงนะ ไอ้นั่นเขาเรียกว่าไม่ได้ทิ้งนะเขาเรียกว่าใช้ลูกระเบิดแบบล่อน คือบินต่ำๆหน่อยเอาให้แม่นๆเนียนๆหน่อยแล้วก็ล่อนปล่อยลูกจรวดออกไปปล่อยลูกระเบิดลงไปล่อนใส่เข้าหาเป้าหมาย แต่ถ้าเขาจะเอากันจริงๆเนี่ย เขาโฉบลงมาแวบเดียวเขาขึ้นไปข้างบนต่อเนี่ยถ้ามึงกดไม่ทันก็จบนะแต่เสียใจด้วย เพราะวันนี้กริปเพนประเทศไทยสวีเดนบอกเย็ดเป็ด นี่ประเทศกูผลิตเองกูยังไม่รู้มันทำได้อย่างนี้นะ สวีเดนงงนะ ถามว่ามันงงอะไรมันงงบอกจริงๆเครื่องของกูเนี่ยกิฟเพนเนี่ยมันไปคุยกับ F16 ไม่ได้มันคุยไม่รู้เรื่อง มันซอฟต์แวร์คนละตัวกันและที่สำคัญมันคุยคนละภาษา อ่ะแต่ตอนนี้มันคุยกันรู้เรื่องแล้วใครไปทำอ่ะอ๋อไทยไง ไม่ใช่จีนเหรอ ถ้าก๊อปปี้เนี่ยเสร็จพี่ไทยหมดทุกราย แล้วทำไมจีนถึงได้ราชาเจ้าพ่อก๊อปปี้อ่ะก็เขาไม่จับไงแล้วเราอ่ะโอ้โหตามถึงบ้านเลยอ่ะ เราต้องค่อยๆปลอม แต่ถ้าเราปลอมทีจีนผวาจีนอาจจะเสียแชมป์ เราสามารถดัดแปลงซอฟต์แวร์เอากิฟเพนไปคุยกับ F16 ได้ ทีนี้ปัญหาของเขมรที่มันจะมีเรดาร์อะไรไม่สนใจหรอก เราแค่สั่งกริปเพนขึ้นไปหนึ่งฝูงเนี่ย พอกริปเพนเนี่ยนะฮะพูดขึ้นไปแล้วนะ พอยกเกียร์ขึ้นคือเก็บล้อเขาเรียกว่า gear up พอกริปเพนเราโผล่ขึ้นไปเท่านั้น gear up เสร็จปุ๊บคุณรู้ไหมว่า ไอ้ระบบ Electric Eye อ่ะ ขอใช้ชื่อคำว่าระบบ Electric Eye ก็แล้วกันนะ คุณเชื่อไหมขึ้นไปแล้วระยะ300กิโลเมตรกิฟเพนเห็นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรถถังปืนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสนามบินมึงมีอะไรจอดอยู่ตรงไหน กิฟเพนแม่งมองเห็นหมดในระยะ300กิโลเมตร ก็ขึ้นจากจังหวัดประจวบเนี่ยขึ้นไปเนี่ยวีดขึ้นไปเท่านั้นเองอะ เขมรครึ่งประเทศเนี่ยกิฟเพนมองเห็นหมดแล้ว อยู่ที่ว่านักบินที่อยู่คนนักอยู่ที่ว่านักบินเนี่ย จะไปตั้งค่าเอาไว้ยังไงไปล็อกเป้าไว้ตรงไหนพอล็อกเป้าไว้เสร็จปุ๊บถูกกำหนดโดยดาวเทียมกำหนดลงมา ไอ้ที่ส่องกันไปเนี่ยเขาส่องขึ้นไปดาวเทียมนะพอหลังจากกิฟเพนมันส่งสัญญาณขึ้นไปเลยฮะขึ้นไปที่ดาวเทียมแล้ว ไอ้ตัวดาวเทียมนี่แหละครับที่มันจะแปลงสัญญาณลงมาเข้ากับ F16 เรา หลังจากนี้เขมรสุดเลยล่าสุดเมื่อ2วันที่แล้วญี่ปุ่นประกาศแล้วนะครับว่าจะมีการถอนการลงทุนเพิ่มอีกมีการปิดตัวโรงงานญี่ปุ่นเพิ่มในเขมรอีกเขมรมึงเจ๊งเลยคราวนี้ที่เขมรจะเล่นกับเราเนี่ยวันนี้เขาเปิดตัวอาวุธหนักๆให้เราดูเขมรเนี่ยตอนนี้ เขาต้องการเอาสุดๆเลยนะครับเพราะเขามั่นใจเลย และนายฮุนมาเน็ตก็ประกาศแล้วว่ามีที่ไหนก็แล้วแต่ที่เราจะสอดเข้าไปได้ที่เราจะแทรกเข้าไปได้เราจะฟ้องให้หมด คือพูดง่ายๆว่าคำฟ้องของเขมรมันไม่ได้ส่งผลกับเราหรอกไม่มีผล คุณรู้ไหมว่าความมั่นคงของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเมืองนอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับต่างประเทศ แค่วันนี้อเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งเขาไม่ได้โดดเข้ามาเต็มตัวตรงเนี้ยเราก็หายใจคล่องแล้ว เพราะอะไรเพราะยังมีจีนขยี้อยู่ตรงเขมร วันนี้คำถามคนเขมรก็บอกเราเสียแผ่นดิน ไอ้ฮุนมาเน็ตไม่เสียแต่เราจะฟ้อง เราจะทวงคืนหนองจานหนองย่าแก้ว จนกระทั่งวันนี้มีคนเขมรบางคนไปปล่อยคลิปเองเขมรเองเลยปล่อยคลิปเองว่าความจริงหนองจานคือของเสียม เราต่างหากที่เข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ได้กลับออกมาทั้งหมด เขมรมันเริ่มเปิดกันแล้วมันทนไม่ไหวแม้กระทั่งเขมรที่อยู่ออสเตรเลีย คนเขมรที่อยู่ออสเตรเลียออกมานั่งในรถกระบะตัวเองแล้วบอก ชาตินี้กูคิดผิดที่เกิดมาเป็นคนเขมร แต่ถ้ากูเลือกได้แล้วกูตายแล้วกูสามารถที่จะเลือกได้กูยอมมาอยู่มาเกิดเป็นคนไทยหรือถ้ากูมีโอกาสเข้าไปอยู่ในประเทศไทย กูยอมรับใช้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมากกว่าการเป็นคนเขมร วันนี้มันปกปิดไม่ได้อะ คือคุณจะไประดมคนออกมา 450,000 คนสุดท้ายคุณต้องเอาตำรวจของคุณนะ ไปไล่สำมะโนครัวดูตามบ้านแล้ววันนี้คุณจะเห็นว่าการเอากำลังรถที่4ขึ้นรถเนี่ยโอ้โหวัยรุ่นเขมรนี่เพียบเลยนะ เยอะนะเขาว่านับหมื่นคนเลยนะที่เราเห็นแค่คลิป2คลิปนะแต่ความจริงมันเติมทุกวัน ความจริงตอนนี้เติมทุกวันเป็นหมื่นคนนะวันนี้ นั่นหมายความว่ายังไงฮะคุณยิ่งเติมกำลังทหารมากเท่าไหร่นั่นมันหมายความว่าไอ้รอบที่แล้วที่คุณเติมกันเข้าไปเนี่ยตายห่าหมดแล้ว แล้วคนเขมรที่ถูกเติมเข้าไปเนี่ย เวลาตายเนี่ยไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี มันสู้คนเขมรสายเลือดเวียดนามไม่ได้ คุณไปดูดิครับ เหล่าบรรดาแม้กระทั่งพลทหารไอเด็กแว่นน่ะไอที่นอนหงายท้องอยู่เงี้ย ที่บอกขอโทษทีนะกูขออามึงหน่อยนะไอเด็กแว่นที่นอนตายคาบังเกอร์ที่หงายคอเงี้ยโหเขาเป็นไวรัลเลยนะ บางคนก็ไปสวมเสื้อซันตาคลอสให้ <laughs> คุณรู้ว่าไอ้นั่นพลทหารครับ แต่ตัวแทนรัฐบาลมาร่วมงานศพ มีการจัดตั้งกองเกียรติยศบรรทุกศพไปเอาไปฝังไม่มีเผาเอาไปฝัง นายพันนายพลนายร้อยหลายคนของเขมรที่เป็นเชื้อเวียดนามเนี่ย ทุกศพถูกเอากลับมาบำเพ็ญกุศลหมด แล้วมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีแต่วงพร้อมรถแห่ ทุกคนจัดอยู่ในวัดอยู่ในงาน แต่เขมรที่เป็นเด็กเขมรที่มีเชื้อเขมรแดงเขมรส่วนใหญ่ในนั้นก็เป็นเชื้อพวกลูกหลานเขมรแดงนั่นนะ ถูกไอ้ฮุนเซนหลอกเอาไปกำจัดทิ้งทั้งหมดคนเขมรแท้ๆที่มีเชื้อสายเขมรแดง ถูกไอ้ฮุนเซนหลอกขึ้นรถบัสขึ้นรถทัวร์ไปหมด บอกจะพาไปเที่ยวไปดูปราสาทนู้นไปดูปราสาทนี้ สุดท้ายพอไปได้ครึ่งทางท่านั้นรถแม่งเลี้ยวเข้าค่ายทหารเลยบอกไปเปลี่ยนชุดเอ้าไหนพี่ว่าพี่บอกจะให้ผมไปดูปราสาทไงบอกเฮ้ยไปดูปราสาทเฉยๆไม่ได้เฮียมันต้องแต่งตัวให้เหมือนทหาร ผมต้องแต่งตัวเป็นทหารนะเอ้า แล้วไม่งั้นเดี๋ยวทหารเขาไม่ให้เข้านะถ้ามึงแต่งตัวไปแล้วเขาไม่ดูบัตรเลยบัตรไม่ดูดูหน้าอย่างเดียวถ้าแต่งเครื่องแบบแล้วเครื่องหมายประกอบเครื่องแบบติดถูกข้างอะไรเงี้ย เขาก็จะให้เข้าเด็กวัยรุ่นก็ไม่รู้ก็นั่งแต่งเครื่องแบบทหารแล้วก็เต้นโจ๊กในเต้นอยู่เงี้ยทำคลิปดีใจดีใจจริงเดี๋ยวอีกสักพักเราจะไปดูอะไรครับไปดูปราสาทตาเมืองทมแล้วพอเสร็จกำลังจะเดินขึ้นรถเป่านกหวีดเรียกรวมพลเสร็จปุ๊บวิ่งจะขึ้นรถ อะไรอ่ะ ปืน เอาผมไปดูปราสาทผมต้องถ่ายรูปผมต้องมีกล้องมีปืนทำไม มึงรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยตรงปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายตอนนี้ต้นไม้เยอะแยะเลยเดี๋ยวแม่งก็เจองูเงี้ยวเขี้ยวขอมาอะไรอย่างนี้เขาไว้ป้องกันตัวพวกสัตว์ร้าย ไม่ได้ให้ผมไปยิงคนนะ ก็แล้วแต่ว่าเจตนาของท่านฮุนเซนเขาต้องการให้มึงถืออาวุธปืนเอาไว้ป้องกันตัวเองเพราะว่าเวลาพาไปมีพี่คนเดียวที่ดูแลพี่ดูแลไม่หมดหรอกหลายร้อยคนนะ เอาไปเถอะ พอไปเสร็จปุ๊บก็คิดว่าจะได้ไปเที่ยวแล้วทีนี้ ไปถึงอีกจุดหนึ่งเย็นพอดีเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันละที่พักเราโล่งๆสบายโปร่งลมเย็นเลยกางเต็นท์นอน พอไปกางเต็นท์นอนตื่นเช้ามามีเป้าให้ยิงซ้อมยิง แล้วนี่ผมจะซ้อมยิงทำไรผมไปถ่ายรูปเฉยๆบอกเวลามึงเจอเสือสิงห์กระทิงแรดมึงเจอพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอมึงจะได้รู้ไงว่ายิงยังไงมึงถือปืนแล้วมึงยิงไม่เป็นนะมึงถือทำเหี้ยอะไรจริงไหม ก็จริงอย่างที่พี่ว่านะเอาเล็งหลับตาซ้ายเล็งด้วยสายตาขวา วาดปืนลงมาช้าๆพอเจอจุดดำเห็นข้างหน้าแล้วกดยิงแล้วยิงผมไม่ยิงอะทำไม ผมกลัวเสียงปืน กลัวใช่ไหมกลัวมึงถับไปข้างๆนี่เลย มึงกดหน่อยสิมึงกดให้มันได้ยินเสียงแล้วแม่งเอาหัวกดเข้าไปฟังเสียงปืนโอ้พอผมยิงก็ได้ ปรากฏว่าพาไปซ้อมยิงปืนอยู่วันหนึ่ง ทีนี้ผมจะพาไปเที่ยวแล้วนะ ไปเที่ยวเสร็จปุ๊บแม่งก็พาไปแนวชายแดนเลยพาไปรายงานตัวไอ้เหี้ยนั่นเขาตกใจอีกบอกว่าผมไม่ได้รายงานตัวผมมาเที่ยว มึงอย่าปัญหาเยอะนะไอ้ที่เขาพามึงมาลงชื่อลงทะเบียนไว้ตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเวลามึงเที่ยวกันข้างในเสร็จแล้วออกมาเราต้องเช็คชื่อให้มันครบไงแล้วถ้าเกิดว่าออกมาไม่ได้ออกมาไม่ครบทำไงก็ปล่อยเน่าอยู่ตรงนั้นนะนี่มึงยังไม่ชินอีกเหรอมึงมีโทรศัพท์มือถือนี่มึงไม่เคยดูเพื่อนมึงนอนให้แรงแดกนอนให้หมาแทะเลยเหรอนี่แสดงว่าผมมารบเลย พามาเที่ยว เที่ยวไอ้ถือปืนมีระเบิดด้วย บอกก็นั่นเนี่ยพามาเที่ยวแต่ว่า รอบนี้มันมีตั๋วเฉพาะขาไป อะไรขากลับอะขากลับไม่มีเอ้าไอ้ชิบหาย เสร็จปุ๊บพอลงทะเบียนเสร็จไอ้นั่นวิ่งขึ้นรถบัสขับหนีไปเลย ไอ้ตัวขี้สงสัยทำอย่างเงี้ย มันทิ้งเราแล้ว ถ้าปราสาทพระวิหารเราไม่โดนไอ้ศาลโลกไปยกให้เขมรนะ วันนี้เรากับเขมรไม่รบกันนะคุณเชื่อไหม แต่หลังจากที่แม่งเราโดนศาลโลกปล้นเอาปราสาทพระวิหารเราไปจากสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เทวดาไม่อยู่แล้วเหมือนกับปราสาทนครวัดน่ะเป็นวิหารแห่งเทพเทวดามาอยู่ตอนนี้กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นสุสาน ผีหาซาตานอยู่ในนั้นทั้งนั้นนะไม่มีเทวดาอยู่แล้ว เรายิงกันเรารบกันก็เพราะไอ้ศาลโลกเนี่ยแหละ และไอ้ฮุนเซนกะว่าจะไปฟ้องไอ้ฮุนมาเน็ตก็กะจะขยี้แบ่งหน้าที่กันไปทำ ผมถามว่าถ้าเกิดรัฐบาลไทยนะมีความกล้าหาญพอผู้นำประเทศหน้าบาง ถ้าผู้นำประเทศไทยเป็นคนหน้าบาง อธิปไตยเราอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นไม่มีหมาตัวไหนจะเอามาลุกรานเราได้ คุณดูอย่างเกาหลีใต้เนี่ยนอกจากจะพิมพ์ภาษาเกาหลีลงไปแล้วให้คนเกาหลีอ่านแล้วแม่งยังมีภาษาเขมรอีก เขาเรียกว่าจงใจฉีกหน้าผู้นำเขมรเลยว่าอย่าเสือกกับกูนะ ถ้ายังเล่นงานคนของกูอยู่ถ้ามีคนของกูตายอีกนะมึงเจอกูอีก